คุณหมอคะภาวะก่อนเบาหวานหายได้ไหมคะคำตอบก็คือหายได้ครับ แล้ววันนี้หมอจะมาบอก 5 วิธีแบบธรรมชาติ ที่ช่วยให้คุณหายจากภาวะก่อนเบาหวานได้จริง และควรเริ่มต้นทำแต่วันนี้เลยภาวะ pre-diabetes หรือภาวะก่อนเบาหวานคือสัญญาณเตือนว่าร่างกายคุณเริ่มดื้ออินซูลินจัดการน้ำตาลในเลือดได้แย่ลงนั่นเอง โดยเฉพาะคนที่มีภาวะอ้วนไขมันหน้าท้องสูงต้องระวังดีๆเพราะว่าไขมันหน้าท้องเหล่านี้มันคือต้นเหตุสำคัญในกระบวนการอักเสบในร่างกายของคุณ ซึ่งกระบวนการอักเสบเหล่านี้จะไปขัดขวางการทำงานของอินซูลินอยู่เงียบๆหรือจะเรียกได้ว่าไขมันเหล่านี้กระตุ้นให้ร่างกายคุณดื้อต่ออินซูลิน แต่ข่าวดีคือถ้าคุณรู้เร็วคุณสามารถฟื้นร่างกายคุณกลับมาได้ด้วย 5 วิธีการธรรมชาติต่อไปนี้ครับ 1 คือขยับตัวให้มากขึ้นในแต่ละวัน โดยที่งานวิจัยจาก Harvard ชี้ชัดนะครับว่าการเดินเร็วประมาณ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ช่วยร่างกายของคุณไวต่ออินซูลินมากขึ้นลดน้ำตาลในเลือดได้จริง ถ้าเป็นไปได้คือพยายามเดินอย่างน้อย 30 นาทีนะครับหลังมื้อเย็นให้ดีนะทำทุกวันครับเพื่อที่ให้ร่างกายของคุณชินที่จะเอาน้ำตาลไปใช้ในช่วงเย็นหลังมื้ออาหาร2ครับคืองดของแปรรูปงดของหวานไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมของหวานของทอดของเหล่านี้ล้วนทำลายลำไส้และทำลายสมดุลน้ำตาลในเลือดของคุณ3ครับเน้นผลไม้ไฟเบอร์สารต้านอักเสบจากพืชธรรมชาติเพื่อไปฟื้นฟูลำไส้ของคุณปรับฮอร์โมนปรับสมดุลร่างกายคุณที่เกี่ยวข้องกับการใช้น้ำตาลได้เป็นอย่างดี 4 คือเสริมอาหารเสริมที่เพิ่มความไวต่ออินซูลินหรือที่เรียกได้ว่าเพิ่มความ sensitive ต่ออินซูลินทำให้ร่างกายคุณไม่ต้องใช้อินซูลินมากในการคุมน้ำตาลในเลือดต่อไปอาหารเสริมเหล่านั้นประกอบไปด้วย 1 resveratrol คือสารสกัดจากเปลือกองุ่น 2 คือเบอร์เบอรีนะครับเป็นพืชโบราณของจีน 3 ครับคือ ALA 4 ครับคือโครเมียมพิโคลิเนตสารเหล่านี้มีงานวิจัยรองรับจริงนะครับว่าสามารถช่วยลดการดื้ออินซูลินได้จริงช่วยลดระดับน้ำตาลสะสมในเลือดหรือที่มีชื่อว่าฮีโมโกลบิน A1C ปรับสมดุลน้ำตาลในเลือดคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพลดการพึ่งยา 5 คือการทำ IF ครับหรือการเว้นระยะห่างในการอดอาหารให้ยาวนานขึ้นเพื่อให้ร่างกายคุณเข้าโหมดในการเผาผลาญไขมันและลดเวลาในการพุ่งของอินซูลินหลังมื้ออาหารเมื่อร่างกายคุณรู้จักที่จะกดอินซูลินลงร่างกายคุณก็จะเริ่มดื้อต่ออินซูลินลดลงนั่นเองเพราะฉะนั้น IF ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆครับสำหรับคนที่เป็นเบาหวานเพราะว่าก่อนเบาหวานไม่ใช่โรคแต่มันคือโอกาสสุดท้ายที่คุณจะช่วย reset ตัวเองให้กลับมาเป็นคนปกติก่อนที่จะสายเกินไปถ้าอยากเริ่มง่ายๆด้วยอาหารเสริมแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงทักมาหาทางแบรนด์ DRO ได้เลยครับเพราะหมอและผู้เชี่ยวชาญจะคอยให้คำตอบคุณแนะนำอาหารเสริมที่เหมาะกับคุณและมีคอร์สสุขภาพที่จะช่วยปรับการใช้ชีวิตการกินและการเลือกการออกกำลังกายอย่างถูกวิธีเพื่อให้คุณนั้นกลับเป็นคนใหม่ที่ไม่ต้องพึ่งยาและมีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นแบบที่คุณคาดไม่ถึงเลยนะครับ
ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีป้องกันโรคหัวใจ เบาหวาน เสริมสุขภาพโดยรวม อยากย้อนวัย ให้ผิวกลับมาดูอ่อนเยาว์แบบธรรมชาติ ผมแนะนำสูตรนี้เลยครับ เป็นสูตรคู่ที่ทีมแพทย์เราคัดมาแล้วว่าเหมาะกับคนวัย 40 ขึ้นไป ที่ต้องการดูแลทั้งสุขภาพภายในและผิวภายนอก สูตรนั้นคือการใช้นูตาพรามและพิกโนติก้าจากแบรนด์ DRO ครับ นูตาพรามเน้นดูแลหัวใจ สมอง พลังงานระดับเซลล์และต้านโรคเรื้อรัง ส่วนพิกโนติก้าเสริมผิวกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ด้วยสารเข้มข้นจากเปลือกสนฝรั่งเศสและกลูตาไทโอน ที่ผ่านการศึกษาทางคลินิกมาแล้วครับ ถ้าอยากรู้ว่าดีแค่ไหน ทักมาหาเรา หรือกดที่ตะกร้าได้เลยครับ ทางทีม DRO พร้อมแนะนำอาหารเสริมและคอร์สสุขภาพแบบใส่ใจที่สุด สุขภาพดีและผิวเด็กเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ครับ